สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านใกล้บึงแก่นนครนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดภายในบ้านเลยค่ะ เรามาดูส่วนแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ จะมีชุดโซฟานะคะ แล้วก็จะมีชั้นวาง built-in ทีวี เครื่องปรับอากาศ แล้วก็ผ้าม่านทั้งหลังเลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนของห้องครัว ซึ่งจะมีเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ตู้เย็นพร้อมให้เลยค่ะ และในส่วนชั้น 1 ของบ้านนะคะ จะมีห้องน้ำรวม 1 ห้องค่ะ ตกแต่งสไตล์นะคะ โทนสีเป็นสีน้ำตาล มองดูแล้วสบายตามากค่ะ เดี๋ยวเราไปชมชั้น 2 ของตัวบ้านกันเลยนะคะ มี 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็เปิดประตูออกไปนะคะ มองเห็นระเบียงด้านนอกได้ด้วยค่ะ มองดูแล้วรีแลกซ์มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเปิดประตูออกไปนะคะ ก็จะมองเห็นวิวภายนอกของตัวบ้านได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ภายในห้องนอนใหญ่นะคะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนที่2นะคะ แต่เจ้าของบ้านจัดไว้เป็นห้องพระค่ะ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่3นะคะ ถ้ามองจากหน้าต่างก็จะเห็นวิวหน้าบ้านค่ะ มองดูแล้วสบายตามากเลยค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำรวมที่อยู่ชั้นบนของตัวบ้านนะคะ พื้นบ้านชั้น2นะคะ ตกแต่งด้วยไม้แบบเงาวับเลยค่ะ แล้วก็มีแชนเดเลียนะคะที่โถงบันไดค่ะ ทำให้บ้านดูโอ่อ่าสว่างมากขึ้นค่ะ ด้านข้างของตัวบ้านยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมากเลยนะคะ สามารถจัดเป็นมุมสวนหย่อม หรือว่าปลูกผักสวนครัว หรือจะจัดเป็นมุมปาร์ตี้เล็กๆของบ้านก็ได้ค่ะ ทำให้บ้านของเราดูเป็น Happy Family มากขึ้นค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในโครงการพิมานชล 2 บูเลอวาร์ดนะคะ บนเนื้อที่ 83.8 ตารางวาค่ะ และพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 100 ตารางเมตรค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ JIRA Real Estate ได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถติดตามชมการรีวิวบ้านหลังอื่นๆได้ทาง YouTube ช่อง JIRA Real Estate ได้ค่ะ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
But I will make you forget.